ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.และปภ.เขต 7นะคะก็พร้อมรับมือน้ำท่วมจังหวัดริมแม่น้ำโขงค่ะด้านนายไพฑูรย์ เก่งการช่างนะคะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะคะพร้อมคณะเจ้าหน้าที่สทนช.เดินทางไปตรวจราชการและติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้แก่กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานในจังหวัดบึงกาฬเพื่อร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬณห้องประชุมโครงการชลประทานบึงกาฬและลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่บริเวณบ้านท่าเชียงเครือตำบลป่งไฮอำเภอเซกาค่ะซึ่งทางรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะก็กล่าวว่าด้วยความเป็นห่วงนะคะสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำโขงก็ซึ่งเราทราบกันดีว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมีปริมาณน้ำสูงขึ้นในหลายจุดของจังหวัดบึงกาฬก็จะมีสภาพปัญหาที่บางส่วนเป็นจุดต่ำน้ำโขงอาจจะเข้าไปได้แต่ที่มาตรวจในวันนี้ก็ไม่ได้พบประเด็นปัญหาต่างๆสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำก็คือเรื่องข้อมูลการเตือนภัยล่วงหน้าซึ่งประเทศไทยเองเป็นสมาชิกของ MRC นะคะหรือว่าคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามเมียนมาและจีนซึ่งก็มีการส่งข้อมูลให้กันและกันนะคะก็การลงมาดูพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็ไปดูที่จุดที่วัดการวัดน้ำนะคะที่จะเป็นจุดแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขงอย่าง ที่นี่เองนะคะโครงการชลประทานบึงกาฬก็มีจุดวัดน้ำซึ่งสามารถที่จะถ่ายทอด ค่าระดับน้ำที่อยู่ในประเทศลาวซึ่งมีสถานีวัดน้ำอัตโนมัติและสามารถเชื่อมโยงกับสถานีวัดน้ำหนองคาย ก็จะสามารถเตือนภัยที่บึงกาฬได้เพราะฉะนั้นบึงกาฬก็ขอให้มั่นใจว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ยหรือขึ้นกี่เซนติเมตรที่นี่ก็สามารถที่จะเตือนได้และจะยึดโยงไปที่ระดับต่างๆตามคันของแม่น้ำโขงเพื่อที่จะเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงได้นอกจากนี้ยังได้มาดูในส่วนของมาตรการนะคะในการรับมือฤดูฝนในที่หน่วยงานต่างๆนะคะได้ดำเนินการขึ้นทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬก็ได้เล่าถึงแผนเผชิญเหตุนะคะแผนการรับมือเครื่องมือต่างๆ ซึ่งทางปภ.เขตนะคะได้สนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็จากการคาดการณ์สถานการณ์อุทกภัยที่บึงกาฬไม่น่าจะมีปริมาณฝนที่ตกหนักในช่วงนี้นะคะแต่มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาโดยเฉพาะบริเวณที่จุดที่เราตั้งอยู่เป็นจุดที่เราจะควบคุมปริมาณน้ำที่บริเวณหนองกุดทิงซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับศาลากลางทำให้พื้นที่บริเวณศาลากลางมีปริมาณน้ำที่ไม่สูงมากและปลอดภัยจากอุทกภัยที่อาจจะมีฝนหนักในอนาคตได้ค่ะ
ครับผมขณะที่นายวิชาญแท่นหินผู้อำนวยการศูนย์ปภ.เขต 7 สกลนครนะครับบอกว่านอกจากที่จะมีการนำเครื่องจักรกลสาธารณภัยนะครับมาช่วยเหลือนะครับที่จังหวัดบึงกาฬเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะครับ ยังพูดถึงสถานการณ์น้ำด้วยนะครับว่าจังหวัดบึงกาฬมีปริมาณน้ำฝนค่าเฉลี่ย 30 ปีเนี่ยอยู่ที่ 3,500 มิลลิเมตร แต่ว่าขณะเดียวกันนับถึงวันนี้เองนะครับตกมาแล้วอยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตร ก็คือยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนให้ได้คลายความกังวลในส่วนนี้ ถ้าหากเป็นฟุตบอลก็เป็นช่วง 30 นาทีสุดท้ายของช่วงฤดูฝนในตอนนี้ ขณะเดียวกันก็ดีใจกับจังหวัดบึงกาฬที่จะมีน้ำต้นทุนนะครับจากการที่โครงการชลประทานสามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ถึง 101% เพราะฉะนั้นช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะมีน้ำได้อย่างเพียงพอแน่นอนนะครับสำหรับการอุปโภคบริโภค แต่ขณะเดียวกันในช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนเราก็ไม่ได้คลายใจก็มีการเตรียมพร้อมที่จะรับมือป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตามนโยบายอย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรา